ก็ไป ก็สิเปลี่ยนสิ
นี
แค่ไปกิน่ความ
โอ้เกือบออกว่ะ
เพื่อนแค่นอก
ถึงนะ สนามปูนี่นะ
แต่งบแต่เงียบไม่อยู่
เอาสอง
เก่งพวก
โอ้ยบอกออกเสยป่ะ
โอ้ไม่ไปบ้านนะของกูหมูอะไร ไปบ้านนั่งวันนี้กูหมูก็ได้วะ
เอาเจ้าไปจะไปสำนักกับจำเจ้าว่าได้เด้อเจ้าออกไป
ไปบ้านมันไปบ้านมันหมดเลย รู้จะเดินนู้นหรอกนะ ไปเขาได้เหมือนทั้งสามหน่วยดิ ยัน
เปลี่ยนอ่อนเข้ามา บอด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 เข้ามา
โย่
เออ
เข้ามา
บ่เปลี่ยนอ่ะพวกแต่ว่าเฮ็ดเอามั้ง
เข้ามาเนี่ยหุ้ย
มันมันตกใส่เส้น
โย่
อ่ะสอง
นั่นแหละ
อ่ะสองก็พอละ
ทะลุโอ้บ่ทะลุว่ะ
สองศูนย์ โดนนำไปแล้วครับสองศูนย์
ถนนใหญ่เลย
ไก่โพดเอาโอเคเอาละ
วันบอกด้วยมันนะ
เอาสองศูนย์ เอาเข่าดีป่ะ เอาเปลี่ยนป่ะ <laughs> เปลี่ยนเลย
บอกมันมา
เขาอุตส่าห์เขาดีเขา
เอาแตกเลยไหมลูกบอลแล้วถูกไหม
โอ้ยขี้เมียงตีลูกหย่อนซะเนาะขี้เมียงอ่อนขี้เมียงขี้เมียงเว้ย เอาอีกแล้ว
มันเอาเอาแต่นี้หมอตก
ล่างนี้เออเอาเนี่ยเอาเอา
ที่ได้ลูกกี่เกี่ยวเดี๋ยว
โอเคดีกว่านะ
บุญบังกล้อง
เอาบางกล้องสิ
วันนี้เขาว่าอะไรไหนมองบังกล้องโอ้เปลี่ยนไหม เออเปลี่ยนอีกเออบังบ่บังบ่เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวอีกเบิ้งดิบอกนู้นอีกอ่ะ
เปลี่ยนเขาใส่เลยนะ เดี๋ยวนะ สี่เหลี่ยมเท่าไหร่เหลี่ยมถือของซะเนาะนะ เห็นหน่อยใช่ปะ เห็นนิดเดียวอ่ะเอาออกสองเอาอย่างนั้น
บ้านเนี่ยพอประมาณสามร้อย
นี่ออกสองอะไรบ่เป็นยัง
แม่ไม่เขาไอ้
เขามาได้เสยปะ
เอาไว้เอาไปว่าก็มันยุ่นแล้ว
วันเลี้ยงลูกโอ้พูดเลี้ยงลูก
เนี่ยสอง
แต่เขาก็มันยุ่นเลยว่าแม่แม่เขา
เนี่ย
เดี๋ยวเขายังดูอยู่
เปลี่ยนวะ เปลี่ยนนี่น่ะ
เอาไม่รู้เอาตีรับสามเดี๋ยว
อืม
รับมึงอ่ะ
ตีรับสองตีรับสอง
ที่รับสองไม่บอก
ตีรับสองตีรับสอง ไม่เออนะ
อ่ามันเป็นการเป็นงานอ่ะ
ก็ขอมาได้
บริยา โอ้ตัดดูเต็มหนึ่งมา
เอาแต่ตีเล่นได้กันนึกตีถือได้สอง
ถือได้สอง
หนึ่งเนาะ
ถือได้สอง
ถือสองอ่ะเสียหนึ่งอ่ะตีไหม
โอ้มันถือก่อน เต็มหนึ่งเป็นสาม
โอ้หวาดเสียว
โอ้คนชิงลงหยาบเลยวะ
ตอนนี้หัว หูเครื่องไหมเหมือนนี่หมดเลย เอาลูกแม่เพื่อตีใหญ่เลย
เดี๋ยวมันไกลพอมันไม่เห็น มันนั่นค้าเตียงนี่แหละ ผู้ใดบัวเตียงมาวางไว้นี่ ได้ฮะ
หอดมึงยังไงอ่ะ
สองตัวได้ยุ่งตีได้ดิ
อ่ะสามศูนย์ เอาเปลี่ยนมาทีเอา
มึงยังไงก็หอดนะ
สามศูนย์สามศูนย์
แตก เออ
โอ้ยออกแล้วโอ้ยปัญหาออกใช่ปะสวนปะ เปลี่ยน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  หลุดปะ เออผมเปลี่ยนปะ
ของขอเพื่อน ของกลาง
โอ้ยถือของมา
พอดีเราตีถือว่าเรียกของว่าไปยัง
เออเนี่ยเอา เชือกจะแน่แค่ดอกคันถือกอะ ถ้าบดคันถือกลิ้มบอกเออวันนี้ไปทั้งนั้นวะวันนี้ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ละเอา เอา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 
โอ้
อ่อนอ่อนของเขาเล็กมีลูกเดียวติดนั่น
เดี๋ยวเราขอมาอยู่ดิเดี๋ยวขอมาวะนะ
โอ้เดี๋ยวเขาเอาเขาออกเพิ่งท่ารับ ตีรับ
ไป
ลูกเจ้าตัว
เต็มเดียวเต็มตอนทุกคนเต็มเดียว
ขอมาเอาที่สองก็ได้
มึงอย่าออกนะ
สวยงาม
โอ้โหเขาเขาสองอะไรวะเนาะ เขา บอกว่าขันห้าข้อข้อถือกับข้อที่สามด้วยนี่ เอาได้สองมา สองสาม
ก็มาดีจริง
ผู้ด่าเขาพอใจไว้มันออก
ลูกแรกตีกันพระเอกมาพูดกัน ลูกสองตีมาถึง เอาเนื้อมันหวนมึงหุ่นเขาไง ถ้านี่มันแข็ง
ของเจ้าเขา กันเลย หลวงโคตร
สองสามสองสาม
น้อยเลย น้ำยาบอกว่า ใจนั้น
สองสาม มักเสลียงเอียงหมดเลยทั้งท้ายรูปยาก สองสาม เอาเปลี่ยนเสยปะตัดเลยเนาะ ติดนะแม่เนาะจากโลกขันติดนี่เล่นง่ายเลยนี่
ประมาณกับลบหนาว ยังไม่ได้
โอ้บ่ถึก เออ เอาเป็นอย่างนี้
เย็นเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเนาะบ่ฮอดเด่น
โอ้โดดไปต้นกบบ่
ตกก่อน โดดแล้วโดดแล้ว ตีเม็ดดีก็ไปบ่บ่บ่ตีตกก่อนละบ่บ่บ่จอดแล้วเนี่ย
อ้าวโดดยังไง
ตีเม็ดอย่างเดียวแล้วบัดนี้ บ่เสียกับบ่เป็นหยัง
เจ้าบอกไปไว้อ่ะ
เป็นหยัง
ไปนั่นเขา
เขาได้เจ้าติ
เดือนละสามสิบสี่สิบเขากลับขึ้นมาเทื่อละคน
เดี๋ยวนะ ยัน
ของข่อยเกินไปเลยของของข่อยสองพัน
ดีเลยบอกไป
ร้อยนึง มีจำร้อยเสียข่อยไปแปดร้อยแล้วเขาเดียว
ไม่ได้ยัง
เป็นเขาเล่นช็อตแล้วก็ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์
ก็ติดตามเขาขึ้นกัน
ทางว่าไหนวะ เสียไหนพวกผู้ซื้อเขาไปเลย
ตีเม็ดเอาตีเม็ดเอา ของข่อยสองพันหนึ่งร้อยเหรอเขาเดี๋ยวมือมือละร้อยแล้ว
ไม่ใช่เดือดร้อน
เหลือสอง
มีมีจำร้องเราเฮียน้ำข่อยเบ้าของเราเหรียญมาปีนึงมีคนติดตามสามร้อย
เมียงสอง
ก็จะข่อยบอกอาทิตย์เดียวแปดร้อยเนาะ
ต้นเออ
ตีอ่อน
ตีรับเออแกไม่หวังไผ่เด้
เขากับเอ็นกันนั่นล่ะ
ตีรับสองไม่รอ
ตามเขาเขาเรียกเขา
เออตีไม่
อ่าลูกเดียวตี สี่สอง
ยังว่าสองไม่ก็ถึง
ลูกกีสนิม เขาไปแสดงตัวตนให้เขาเห็นน่ะเขาก็จะหูว่าเขาอยู่น้ำเขา
ขึ้นไม่เขาว่าคนเดียวสองคน
เขาต้องเบิ่งเนาะ
ขึ้นเตรียมไปสี่สอง
เปลี่ยนบัตร
บ่
แต่เล่าว่าแต่ข้าวเดี๋ยวรออีเบบาตาให้เดียว
ธรรมดา
โอ้เดี๋ยวก็หอดตรงแดงแป๊บเดียวสลายย้ำติดตามมัน เข้าเดี๋ยว
คนล่างคืออะไรดอก
เข้าเดี๋ยวทันนี้ล่ะคันมันคันเขาติดตามเข้าเดี๋ยว เออ โอ้ผมอยากหัวได้ป่ะดิ เต็มเต็มเลยว่ะ
มันต้องผมนะ น้อยลงไหนแล้วฮะ
ออกอีกตั้งขายไปเลย เปลี่ยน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 
เอ้ยยังขี่กันขี่กันอยู่
เอ้
เออตีเม็ดเขามาหอยตีเขามาหอยตีก่อนมันยังบ่ถือก
เอาไปขึ้นมาหน่อยมา เอาอย่างนี้เนี่ย
แรกๆไปตีตัวก่อนบ่ถือก
ทำไม
อันนี้ตีเม็ด
สวยงามหอดไปเรื่อยเลย
บ่หอดดอก
ถ้าตีได้ด้วยเนี่ยลูกเขาเอาอยู่
ตีรับ
<laughs> ยกขามเลยยกยกยก
ตีที่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบไหมไหม
เอาดีอ๋อ
นั่นเองโอ้ยบ่เสียเลยนักนี่
ไม่รู้ไหวก็ไม่ได้ขี่เลย
เอาบัดนี้กูตีเม็ดได้บัดนี้กูบ่ตีก็ตกก่อนได้บัดนี้
ไปปอดแกนเลยแกนดอกไม่ได้แต้มเดียว
โอ้ยเมียกูตีก็ได้ลูกนี่ เอามาไป
ไม่รู้มันก็ยกผมไม่รู้ถอยหลัง
ตีเม็ดยังมาตีเม็ดตีเม็ด ตี ตีตีตีแล้วตี
นักมวยเก่า
เอ้ยเฉียดหัวมา สาม
หักหัว
สามสี่ เออหา หาสี่
นี่ลูกก็อยู่ที่สองข้างข้างฟังว่าเอาสัก
เดี๋ยวหาเอฟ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 
ฮะเนี่ยขาข้างไหนโหด
ที่ลูกก็อยู่แล้วเกียบ
เอฟเอฟกับสอบไล่เนี่ย
ขาข้างไหนโหด
เอ็มเอฟกับไล่เอฟเอฟเลย
ห้า สี่
โหดแล้วกัน
โอ้สูสีแต่ว่า
ทางทางทางนี่เดี๋ยวเราแอบดีวะ
นี่บอกพูดพูดแต่เพื่อน
เปลี่ยนเดี๋ยวตีเลย
ตีเนี่ย
เขาเนี่ยเขาตีเลย
ว่าเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆว่าแม่นไอ้นั่นเนี่ยเมียเตะ
โอ้ยบ่ถึงวะ
เนี่ยเตี๋ยเลยฟ้าเนี่ย
ว่าผัวเป็นนักบอลนั่นแหละเนี่ยเมียเตะ
ห้าสี่
เดี๋ยว
รู้ได้สายรู้ได้
เออ
ไปเบิ่งดีมั้งเนี่ย
ยัน
ลูกมันอยู่นี่ไหม ฮะ มาวัดก่อนมาผูกมึงมาวัดเลย บ่บ่บ่เดี๋ยวจะเฝ้ากูกับบ่เสียใจเจ้าของกัน โอ้ยลูกนี่ได้นี่ มึงถึงยังได้ครับ
จะมาตีลูกไงเห็น
อยู่คืออันนี้
ได้แล้วได้แล้ว
สองเลยติมาดิ
อันนี้อันนี้น้อยเดียวนิดหนึ่ง
ได้ยังได้เสือตีได้หนึ่ง
ได้ได้น้อยเดียว ลูกบอลไกลเตียวอยู่ ตีเม็ดแล้วได้ปลูกตีเม็ดแล้วได้ปลูกบ่
ตีเราขนาดละ
ตีรับ
เอายาก
อะไรเนี่ยลูกคนนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวหามันจอด
เออตีรักกันนะเลยตียันก็บ่ได้เข่านะ พ่อตีพ่อนั่งเลย
เออ
โอ้ยเข่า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 
มาฮอด
มาหอดวะเดี๋ยวเตียนเตียน ออกสองค่อยเข้าไหม คันห้าเอาลูกเดียว <laughs> ลูกเดียวเพียวๆมันจะขวาง โอ้ เออเอาตีเอาตีเอา
น้อย
โอ้
ตีเลยเอาสองไอ้หนึ่งตีไว้
ยยังวะ
เออนั่นได้หนึ่งเอา
ได้แต้มเดียววะ ห้าเท่า เปิดความคมชัดถึงพันพันแปดสิบ พันแปดสิบเฮิร์ตซ์
นี่นะสามสิบบาทน่ะ
ฤดูกาล
ไปเบิ่งกัน โอ้แป้งมันลงแล้วมันนั่นล้มหนาวลงหรอ
ถามมันหน่อยฤดูกาล
หอดแล้วหอดสองเที่ยวเดียว ดีเลย
เอาห้องแถวก่อนเราไปห่างเราไปดูมือ ตอนไปก็แวะซื้อเหล้าขาวขวดหน่อยนึง
หาต่อ
ซัก ซักแล้วเปลี่ยน
ห้าเท่าห้าเท่า เอารับสองตัวนะ เออหลุดละ อ่ามันตีตีลูกพ้น
เขาเขาทั้งสองให้เขา
อันนี้ของเจ้าเดี๋ยวแวนดิ
เออ
ของเพิ่น
บ้านะเอาน้องสัก
เออของเพิ่นของเพิ่น นี่นับอยู่ลูกไก่มัน
เอาสองบ่โอ้
ใช่ไหมเนี่ย นู่นหน่อยนู่น
เอาสุริยะสองลงไปสิ
โอเค
ฮะ มึงเหยียบอ่ะ
อย่าออกนะ
เอาข้างมอติสัก มอตีจอดเกียนตัวอันนี้เรียกลูก โอ้ยมาจอดกับเกมใครมาสั่น
ไปได้หมด
ผมจะบังกล้องพูดนี่ไม่พี่อันนี้เออวิธี เออได้สองแล้วเข้าเกม <laughs> เพราะมันอยากสู้นะ พระเอกนะ
เอาไฟแก้ไฟแก้
เดี๋ยวให้แกอ่ะ
แก้แก้แก้